zorofootball วันนี้จะพามาวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ จะเป็นคู่ระหว่างนิวคาสเซิลที่เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ มาอัปเดตความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านครับ นิวคาสเซิลครับปัจจุบันอยู่อันดับที่หกของตารางครับ แพ้ไปแล้วหนึ่งเกมโดยเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เมื่อบุกไปโดนเจ้าสัวน้อยฟุลแลมครับยิงขาดลอยสามประตูต่อหนึ่ง เกมรับดูมีปัญหาเสียเร็วทั้งสองประตูครับ โดยการประกบตัวห่างปล่อยให้คู่แข่งเล่นบอลในกรอบเขตโทษง่ายเกินไปครับ ทำให้เก็บคลีนชีทไม่ได้มาสี่เกมติดต่อกันแล้วครับ การที่ต้องมาเปลี่ยนแผงแบ็กโฟร์บ่อยๆนั้นส่งผลต่อความมั่นใจของนักเตะ แดนกลางบางครั้งติดประมาทเสียบอลง่ายหลายจังหวะครับ ส่วนแนวรุกยังหวังผลในการจบสกอร์ได้ดีครับ ความพร้อมตอนนี้หมดสิทธิ์ใช้งานของสเวนบอตแมน จามาลลาสเซล คาร์ลัมวิลสัน แล้วก็ลูอิสไมลี่ครับ ที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ทั้งหมดครับ ส่วนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เกมล่าสุดลงเล่นในบอลถ้วยคาราบาวครับ เปิดบ้านเอาชนะวัตฟอร์ดไปสองประตูต่อหนึ่งครับ โดยเจเรมี่โดกูกับ มาเตอุสนูเนสครับยิงคนละหนึ่งประตู โดยมีการหมุนเวียนนักเตะเกือบทุกตำแหน่งครับ ส่วนผลงานในพรีเมียร์ลีกนำเป็นอันดับที่หนึ่งของตารางครับยังไม่แพ้ใคร เกมรุกยิงประตูได้มากที่สุดโดยเฉพาะเออร์ลิงฮาแลนด์ครับที่ทำประตูคนเดียวไปมากถึงสิบประตูแล้ว เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับเปิดบ้านเสมอกับอาร์เซนอลสองประตูต่อสองครับ แต่น่าเสียดายครับเนื่องจากได้เปรียบตัวผู้เล่นช่วงครึ่งหลัง แต่ก็ต้องสู้กับการรับอีกทีหนึ่ง แต่ก็ต้องสู้กับการเล่นเกมรับอย่างหนัก กว่าจะเจาะเข้าไปยิงได้ครับ ก็อืมเฮียอีกทีหนึ่ง แต่ก็ต้องสู้กับการเล่นเกมรับอย่างหนัก กว่าจะเจาะเข้าไปยิงประตูได้ ความพร้อมเกมนี้ยังไม่มีออสการ์บ๊อบ นาธานาเก้ โรดี้ รวมถึงต้องรอเช็คความฟิตของเควินเดอร์บรอยอีกด้วยครับ ส่วนการคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงในวันนี้ครับ นิวคาสเซิลครับจะมีนิกโป๊ป ลิฟลาเมนโต ฟาบินแชร์ แดนเบิร์น ลูวิสฮอล บูโน่กิมาไล ซานโดโตนาลี โจเอลินตัน ฮาวิบราน แอนโทนีกอร์ดอน แล้วก็อเล็กซานเดอร์ อิซักครับ ส่วนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ การคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงจะมีแอนเดอร์สัน คายวอลเกอร์ มานูเอล คันจี ลูเบน ดิอาส ยอสโก กวาดิโอ มาเตโอ โควาซิช อิลคาย กุนโดกัน เบร์นาโด ซิลบา ซาวินโย เชเรมี่ โดกู แล้วก็เออร์ลิง ฮาแลนด์ครับ ส่วนการคาดการณ์ในเกมนี้ครับ สถิติการเจอกัน ห้า เกมหลังสุด นิวคาสเซิลเก็บชัยชนะได้แค่หนึ่งเกมครับ นอกนั้นแมนซิตี้ทำได้ดีกว่าเยอะ ฤดูกาลนี้เจ้าบ้านนิวคาสเซิลฟอร์มดีก่อนที่จะมาสะดุดในเกมที่แล้วครับ ปัญหาเดิมตัวหลักเจ็บเยอะ ขุมกำลังไม่ใหญ่พอที่จะทดแทนได้ จึงเริ่มแสดงอาการผิดพลาดให้เห็น ส่วนทีมเยือนอย่างแมนซิตี้ครับ การเสียแดนกลางอย่างโรดี้น่าจะทำให้ทีมขาดสมดุลไปบ้างเล็กน้อยครับ แต่นักเตะคนอื่นพร้อมทดแทนในระดับที่ใกล้เคียงกัน นอกนั้นจัดตัวหลักลงได้ครบครับ เทียบฟอร์มแล้วเจ้าบ้านเป็นรองเยอะครับ ส่วนการคาดการณ์ในวันนี้ครับ คิดว่านิวคาสเซิ่ลครับน่าจะเปิดบ้านพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสามครับ